Action เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยเขามาแน่ๆเขย่าหน่อยดิเขย่าเรียกมันหน่อย บางไอ้จันมือช่วยมันน่ะ ผิดคาดผิดคาดอันนี้ นั่นแหละ ดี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 ครับ เป็นตัวไหมครับ เป็นตัวครับเหยื่อกบกระโดดจอหนองจอกครับ โอ้โห ไฟสวยครับไฟสวยไฟพอได้ครับ อะไรเนี่ย โอ้โห นี่เพิ่งทำมาเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นงานตัวที่แก้ครับถ่วงแล้วไม่ผ่านครับ โอ้โหไฟสวยงามมากครับ ปลาช่อนครับ